สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ๋อปอ,องจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่13ถึง19มกราคมซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจัก,กรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใคร <c oughs> ต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมในส่วนของสร้อยนะฮะในช่วงเดือนกุมภา เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับผมถ้าใครรู้แล้วนะฮะอุบไว้ก่อนแล้วกันนะว่าผมจะทำรูบี้นะครับผมซึ่งเป็นสร้อยสีแดงนะครับก็ยังไงก็เข้ามาแอดไลน์นะครับผมใครที่สแกน ID ไม่ได้เนี่ยก็ลองสแกน QR Code ตรงนี้แทนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางเข้ามาในในช่วงกลางเดือนมกราเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหมันผ่านไปไวอย่างกัะโกหกนะเราเข้าปีใหม่มาแล้วเกิน ครึ่งเดือนแล้วนะโอเคจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในส่วนทั้งพลังงานของโหราศาสตร์แล้วก็พลังงานของชาโราันนะฮะถ้าพร้อมแล้วพิมพ์โชคดีชาวรักษ์เราไปดูพร้อมๆกันเลยราศีเมถุนนะครับซี <c oughs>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  มีอะไรรอชาวราศีเมถุนอยู่คุณได้10 of cups นะฮะ fulfillment สัปดาห์นี้ในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นไปอย่างใจพอสมควรสำหรับชาวราศีเมถุนมีแสเปกที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเพิ่มเติมมากขึ้นนะหรือมีการดําเนินการมีการพูดคุยมีผลลัพธ์หรือมีการตัดสินใจบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวมีโดยเฉพาะเรื่องของอคู่เรื่องของคู่ครองเรื่องของโซเมทเรื่องของทวินเฟลมทั้งหลายนะผมเชื่อว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย Uh, จะเห็นภาพมันทั้งหมดเพราะว่าคุณได้อะไร10คุณได้10 10 of cups นะ fulfillment ทั้งหมดนะสมบูรณ์มันก็ดีสำหรับชาวราศีเมถุนในเรื่องของการตัดสินใจเพราะคุณเอง Pay a t to e n t i n the o t details ไหม just like if you you don't see it all no d all you cannot make decision this is it เป็นสถานการที่ตัวคุณเองเห็นภาพทั้งหมดเราสามารถตัดสินใจได้ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีสำหรับชาวราศีเมถุนเลยส่วนของโหราศาสตร์นะครับผมเกณฑ์โหราศาสตร์ดูรายละเอียดในคลิปนะครับมีอยู่แล้วนะไม่ว่าคุณจะเองจะเกิดวันไหนเดือนไหนนะฮะมีเขียนไว้ข้างล่างนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการดูลละเอียดนะ,ะอยากรู้ลัคนาอะไรเนี่ยปรึกษาส่วนตัวกับหมอปองได้นะครับผมผมใช้โหราศาสตร์ตอนตกนะครับผมแล้วก็อย่าแปลกใจนะพอฟังแล้วเนี่ยช่วงต้นเป็นพลังงานของราศีของคุณและพลังงาน ในช่วงของโหราศาสตร์นี้เป็นพลังงานภาพรวมที่กระทำต่อทุกๆราศีนะครับชอบมีคนถามว่าเอ๊ะตอนแรกเป็นราศีหนึ่งแล้วตอนนี้มาพูดอีกราศีหนึ่งไม่ใช่นะสแสดงว่าคุณเองยังฟังไม่จับใจความไม่ถูกต้องนะครับผมพลังงานจักรวาลพลังงานโหราศาสตร์เนี่ยกระทำต่อทุกๆราศีนะไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีไหนเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งหลังเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับราศีของคุณแต่เกี่ยวกับภาพรวมที่พลังงานจักรวาลกระทำต่อตัว,ตวคุณนะโอเคอ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะฮะวันที่13เริ่มต้นวันจันนะครับผมดาวจันทร์สถิตยอยู่ในราศีกรกฎนะฮะสำหรับ f อสําหรับสมาชิกนะฮะใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ผมบอ,องรู่เลยว่าเอ้เรื่องของครอบครัวเนี่ยเ <c oughs> ข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนถ้าเกี่ยวข้องกับอ่าราศีกรกฎนะฮะเรื่องของครอบครัวอาจจะเป็นแฟนแลวอาจจะเป็นคนในสายเลือดนะฮะพวกพี่น้องญาติพี่น้องอ่ามีขเขาเรียกอะไรดี <c oughs> มีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับผมดาวจันทร์สถิตยอยู่21องศาอยู่ใกล้กับดาวองคารอ่ะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางนะฮะดาวองคารหมายถึง movement หมายถึงการเดินทางดาวองคารหมายถึงการทะเลาะเบาะแวง้งดาวองคารหมายถึงการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะฮะที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเปิดสัปดาห์วันที่13เนี่ยวั <c oughs> นจันทร์ด้วยเรื่องของการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องก,กับครอบครัวนะฮะบางส่วนเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดสินใจว่าเอาละ ความสัมพันธ์นี้ฉันจะเดินหน้าต่อเอาละความสัมพันธ์นี้ฉันจะละทิ้งไปเลิกรักนะฮะอยู่ที่วันจันทร์นี้นะครับผมแล้ว <c oughs> ผมชอบดู o p p o s คือเล่งนะฮะดาวที่เร่งอยู่คือดาวพลูโตพลูโ <c> ต <oughs> อยู่ในราศีกลุ่มด้วย <c oughs> เพราะฉะนั้นเน่เป็นเรื่องการตัดสินใจที่เขาเรียกอะไรหลักใหญ่สำคัญมากๆเกี่ยวกับครอบครัวมีเกณฑ์เรื่องของการย,าย้าย อาจจะย้ายถิ่นฐานไปเลยย้ายเรื่องของความเปลี่ยนเรื่องของความสัมพันธ์ย่านะครับผมทําเกี่ยวกับเรื่องของนิติกรรม <c oughs> เรื่องของกฎหมายเรื่องของสิ่งที่มีการตัดสินใจแล้วเป็นผลกระทบต่อครอบครัวในระยะยาวนะครับเพราะอะไรเพราะว่าพลูโตเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆน,นะครับ1รอบเขาใช้เวลาเท่าไหร่ครับ1นึ่งรอสปีเพราะฉะนั้น เขาจะอยู่ในราศีหนึ่งประมาณ20กว่าปีเพราะฉะนั้นนานมากๆสองทศวรรษนะครับผม <c oughs> หมอคะและอย่างนี้เนี่ยหนูต้องตัดสินใจให้ดีใช่สิเออเพะการตัดสินใจผมคิดว่าการตัดสินใจเนี้ยจะเป็นการตัดสินใจที่เป็น <c oughs> เขาเรียกอะไร beginning of the beginning เออคือจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้น การเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งการเริ่มต้นของการย้ายถิ่นฐานการเริ่มต้นของเรื่องของเรื่องราวเรื่องของครอบครัวน,นะครับผมอ่ะ <c oughs> <c oughs> เราไปกันต่อนในวันอังคารนะฮะวันอังคารดาวจันย้ายไปราศีสิงห์เรียบร้อยแล้วฉีกออกจากฉีกออกจากดาวอ,อังคารนิดหนึ่งนะฮะดาวจันอยู่ที่4ี่องศาราศีสิงห์ ในขณะที่ดาวคารยังอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่นะฮะแต่ก็ยังมีผลอยู่ <c oughs> ยังมีผลลัพธ์อยู่ยังมีเรื่องของสิ่งที่เขาเรียกอะไรดีเรื่องของการตัดสินใจเพราะว่าเป็นการตัดสินใจที่เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่มันไม่ได้สามารถจบเบ็ดเสร็จเหมือนกับบะหมี่สำเร็จรูปนะฮะในวันเดียวเพราะฉะนั้นจันทร์อังคารตัดสินใจเรื่องของครอบครัวตัดสินใจเรื่องของคู่ ตัดสินใจเรื่องของญาติพี่น้องที่มีผลในระยะยาวเป็นระดับ10ปี20ปีนะฮะหวังว่าครูโตคุณเองเนี่ยจะตัดสินใจได้อย่างดีนะเพราะว่ามันเหมือนกับนี่คือเขาเรียกอะไรดีนี่คือ snapshot แล้วกันนะนี่คือภาพตัวอย่างหนังตัวอย่างชีวิตตัวอย่างที่คุณจะเจอในอีก20ปีข้างหน้านะฮะโอเคไหมต่อไปวันพุธนะฮะ ดาวจันยังอยู่ในราศีสิงห์แล้วไม่ได้อยู่อะไรไม่มีเอกเทศอะไรเพราะฉะนั้นวันพุธเป็น take some time off นะะ <c oughs> ไปดูหนังช่วงกลางสัปดาห์ weekday ใช่ไหมเขาเรียกอะไรดีเหมือน wind down หรือว่า slow down นะฮะพักนะครับกับเรื่องหนักๆที่คุณเองตัดสินใจในวันจันทร์กับวันอังคารไปนะโอเคนะวันพุธไม่ได้มีอะไรมาก <c oughs> วันพฤหัสสิ วันพฤหัสเนี่ยดาวจันย้ายเข้าราศีกันเรียบร้อยที่ศูนย์นงศาพอดีเลยเนาะศูนย์นงศาราศีกันแล้วเล็งอะไรกันบ้างนะครับผมโอ้ oh, ผมบอกเลยว่าเล็งตั้งแต่นอตโนสนะครับผมเลงนอตโนดเล็ง North North, เนปจูนเล็งดาวเสาเลงดาวาอังคารอูอ้ไม่ใช่เล็งดาวศุกร์เพราะอะไรเพราะว่าที่ตรงข้ามกับราศีกันตอนนี้เนี่ยก็ มีเขาเรียกอะไรดีมีสเตเลียมหรือว่าคัว่าสเตเลียมคืออะไรครับผมสเตสตาร์ Stay, Star, นะมาจากคัว่าสตาร์ดาวนั่นเองเรียมแปลว่าอะไรห้องนะฮะเอ็มโพเรียมคือห้างอะโครเรียมคือที่ที่มีน้ําห้องที่มีน้ําก็คือเขาเรียก arium, อะโครเรียมอ่ะเหมือนพิพิธภัณฑ์ใต้น้ําใช่ไหมหรือว่าเอ็ ol, อาาอาามโพเรียมก็คือเอ็มโพคือการค้าขายคือค้าขายใช่ไหมเรียมก็คือ ห้องห้องที่มีการค้าขายก็เป็นห้างเนาะเดอะมอลล์งเอ็มโพเรียมนะครั <c oughs> นี้สิ่งที่ที่คุณเจอสเตเรียมสเตเรียมก็คือมีห้องอยู่ก็คือเป็นเฮาส์นั่นเองนะฮะแล้วก็มีดาวอยู่เยอะตั้งแต่3 Planet หรือ3ดวงดาวเป็นขึ้นเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าสเตเรียมแหะมันจะ <c oughs> มีอทธิพลค่อนข้างเยอะดาวจันทร์ เราจะเล็งนอตโนดนะครับผมแน่นอนว่ามีที่พลเล็งนอตโนดปุ๊บในหวศาสตร์ตอนตกเล็งนอตโนดปุ๊บก็จะต้องมีผลต่อซับโนดด้วยนะครับ,แล, <c oughs> รบแล้วก็เนปจูนนะครับแล้วก็ดาวเสาร์แล้วก็ดาวศุกร์โอ้โหเพียบเลยแล้วจัดการเรื่องอะไรครับในวันพฤหัสในวันพฤหัสนี้ผมรู้สึกว่าดิวอยู่กับเรื่องของกฎหมายดิวอยู่เรื่องของเหมือนไปคุยกับทนายไปคุยกับเจ้าหน้าที่อ่า เจ้าหน้าที่รัฐ authority อะไรแบบนี้เกี่ยวกับอะไรครับดาวสุเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับเรื่องของการสมรสเกี่ยวกับเรื่องอยาเกี่ยวกับเรื่องของโรแมนติกทั้งหลายมีดาวเสาวเข้ามาด้วยบอกไปแล้วนะเจ้าหน้าที่ authority กฎหมายนะครับผมแล้วก็มีเนปจูนเนปจูนคือข้อบอกพร่องอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นในวันพฤหัสเนี่ย ตัวคุณเองเหมือนกับกลับมาเติมเต็มแอคชั่นหรือว่าไอการตัดสินใจของในช่วงของวันจันทร์กับวันคารที่ตัวคุณเองทําไปเนาะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงรีวิวเป็นช่วงทบทวนในส่วนของการตัดสินใจของวันจันทร์กับวันคารคราวนี้ถ้าดาวเอ่อโทษทีถ้าวันพฤหัสเป็นเป็นวันที่คุณเองรีวิว วันศุกร์เป็นวันที่ตัวคุณเองต้องตัดสินใจโชะโปะเชะลงไปนะครับเพราะว่าอะไร <t> เพราะว่าตอนนี้ดาวจันทร์วันศุกร์อยู่13องศาซึซ่งเล็งดาวเสาร์ <c oughs> ตอนนี้ดาวเสาร์อยู่15องศาเล็งเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นดาวเสาร์เล็งดาวจันทร์เป็นลักษณะที่ร้องขอถามหาในเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของข้อจํากัดเรื่องของขนบธรรมเนียมเรื่องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับระเบียบข้อบังคับเจ้าหน้าที่ นะเพราะฉะนั้นจูงมือกันไปจดทะเบียนก็มีจูงมือกันไปอย่าคงไม่จูงมือกันไปหย่านะคงต่างคนต่างไปหรือว่า,าทำเขาเรียกอะไรดี get serious นะคือแบบ get, get yourself together คือเหมือนกับมารวมตัวกันแล้วก็นั่งพูดคุยกันนะฮะแล้วก็แชร์ข้อมูลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้เป็นวันศุกร์ที่ไม่รู้จะศุกร์หรือเปล่าแต่ว่า s e r i o u s นะฮะ this is serious shit เออเป็นลักษณะนั้น <c oughs> วันศเป็นง่ายวันเสาร์นะฮะดาวจาันอยู่ยี่25บอยู่25ราศีกันนะยังอยู่ในราศีกันอยู่แล้วเปลี่ยนจากเรงดาวเสาร์มาเป็นเรงเนบจูนเพราะฉะนั้นเหมือนตัดสินใจไปวันศุกร์แล้วแต่วันเสาร์คาใจแล้ววันเสาร์ลังเลเหมือนกับอยากจะอยากจะไปเปลี่ยนการตัดสินใจของวันศุกร์นะครับผม หมอคะประโยชน์นี่คืออะไรในการดูในลักษณะพวกนี้ก็คือเนี่ยคุณรู้ว่าเมื่อวันศุกร์คุณตัดสินใจแล้ววันเสาร์คุณลังเลจะได้กลับไปทําวันศุกร์ให้มันดีขึ้นจะได้รู้ว่าเออคุณเองจะต้องทําอะไรและจะเจออะไรพลังงานมันจะเหมือนกับเขาเรียกอะไรดีมันเหมือนกับคุณเองดูพยากรณ์อากาศเพื่อที่จะได้ถ้าหนาวก็เตรียมเสื้อหนาวถ้าฝนตกก็ใส่เสื้อกันฝนเตรียมร่มหรือว่าเปลี่ยนแผนของการเดินทางของคุณหรือว่าจัดการสถานะตรงนั้น ไม่ใช่ไปชี้หน้าไม่ใช่ชี้หน้าชี้นิ้วชี้นิ้วบอกท้องฟ้าว่าฝนอย่าตกนะหิมะอย่าตกอย่าหนาวอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเราต้องมาเรารู้เพื่ออะไรครับเรารู้เพื่อมาปรับตัวเองนะโอเคไหมแล้วที่สําคัญนะ <c oughs> ช่องผมเน้นเรื่องของการกระทําที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะไม่ใช่แค่ร้องขอเฉยๆนะไม่ได้ขอร้องขอเฉยๆคือคุณเองต้องแอคชั่นนะ ต่อให้มันมีพลังงานมาแล้วคุณเองไม่ไม่ลงมือทำอะ่ะพลังงานไม่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นรูปธรรมนะมันเหมือนกับอะไรดีเหมือนกับพลังงานอะ่ะออแล้วถ้ามันไม่ได้ manifesting หรือว่ามันไม่ได้สถิตอยู่ในตัวตนใดตัวตนหนึง่งไม่มีการคือมีสิ่งดีๆเข้ามาก็จริงแต่ว่าตัวคุณเองอะ่ะไม่ลงมือทำเลยอะ่ะสิ่งเหล่านั้นไม่เกิดนะครับคุณนะเพราะฉะนั้นอย่าแค่ขอนะครับอย่าแค่ขอลงมือทำด้วยนะโอเคไหม ต่อไปวันจันเออโทษทีไม่ใช่วันจันวันสันวันสันคืออะไรวันสันก็คือวันอาทิตย์เราจันย้ายไปอยู่ราศีตุลนะฮะที่7องศาไม่เล็งสเตเรียมนะครับผมแล้วก็เขาเรียกอะไรดีตอนเนี้ยเหยียบเข้าใกล้ๆกับเออจะเรียกว่าไครร้อนก็ได้ตอนเนี้ยไครรอนอ่ะอยู่ในราศีเมษนะแต่อยู่ที่สิบยเอออยู่ที่ประมาณ19องศากับ20 สิบก้าองศาดาวจันอยู่ที่7จ็ดองศาเพราะฉะนั้นยังห่างอยู่เยอะไคลรอนเป็นเรื่องของเอาขาเรียกอะไรดีวูนฮ mm ีลเลอร์ก็คือมีปมบางอย่างมีปัญหาบางอย่างที่รอให้ตัวคุณเองไปแก้ไขเพียงแต่ว่าดาวจันมันไม่มาโฉบนะมันไม่ได้มาโฉบผ่านแต่ว่าผมรู้สึกว่าวันอาทิตย์เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองควรที่จะขเขาเรียกอะไรดี ทบทวนในสิ่งที่คุณเองตัดสินใจแล้วถึงแม้ว่าคุณเองอยากจะไปเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าคุณเองตัดสินใจแล้วเชื่อมั่นแล้วแล้วตัดสินใจไปแล้วเนี่ยก็ผมคิดว่าวันอาทิตย์เนี่ยดาวจันเนี่ยไม่ได้เล็งไคร,รอนแต่ว่าเป็นลักษณะที่เหมือนเขาเรียกอะไรดีสกิมมิง่งคือเหมือนเหมือนมาเฮ้ย hey, ทักทายเฉยๆผมคิดว่าสิ่งที่คุณพนำในวันอาทิตย์คือรอดูผล จากการตัดสินใจในวันจันทร์จากการทบทวนในวันศุกร์ของคุณเนาะผมเชื่อว่าสัปดาห์นี้เนี่ยคุณทําตามนี้นะคุณได้คําแนะนําแบบนี้นั่นคือประโยชน์สูงสุดแล้วนะฮะสำหรับใครที่ดูจนจบตรงนี้นะในส่วนของตอนต้นเป็นพลังงานที่เป็นตัวคุณเองเกิดในราศีของคุณพลังงานในส่วนนี้พลังงานโหราศาสตร์เป็นพลังงานที่กระทบกับทุกๆราศีนะย่ามีครั้งไม่ได้จํากัดเวลาศีไหนแล้ว การที่ผมพูดว่าดาวนูน้นดาวนี้สถิตอยู่ในราศีนี้ไม่ได้พูดถึงราศีนั้นราศีเดียวการที่ดาวสมมุติว่าผมพูดว่าดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนไม่ได้เฉพาะเจาะจงสําหรับคนที่เป็นราศีมีนนะแต่การบอกว่าดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนคือดาวเสาร์นะฮะแต่ว่าเข้าไปอยู่ในคอนดิชันหรือเข้าไปอยู่ในสภาวะของราศีมีนซึ่งตัวเองไม่ถนัดถามว่าทาไมไมไม่ถนัดดาวเสาร์เนี่ย เจ้าเรือนที่เขาจะดีเนี่ยเขาจะต้องสถิตยอยู่ในสองราศีก็คือาราศีมังกรกับราศีกุมแต่ราศีมีนเนี่ยเจ้าเรือนของราศีมีเป็นดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นมันก็จะเขาเรียกอะไรดีต่อให้ดาวเสาร์อยากจะเขาเรียกอะไรควบคุมบังคับจํากัดหรือว่ามีกฎระเบียบอะไรก็แล้วแต่เพราะดาวเสาร์หมายถึง limitation หมายถึงกฎระเบียบใช่ไหมแต่ว่ามันไปอยู่ใน มันไปอยู่ในที่ที่ไม่ใช่บ้านมันมันไม่ได้อยู่ในไปไปอยู่ในที่ที่มันถนัดเพราะฉะนั้นมันอยู่ในที่ที่ของเป็นของออด,าดาวพฤหัสเวลาดาวเสาร์ไปอยู่ในดาวพฤหัส alter, มันก็ยังทมันก็จะทําอะไรได้ไม่ถนัดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สภาพของการยับยัง้งสภาพของการ,บ,ารบังคับสภาพของการจํากัดเนี่ยก็จะลดลงผมถือว่าเป็นผลดีถูกไหมเพราะว่าการจํากัดบังคับยับยัง้งแต่มันทําได้ไม่ถนัด มันก็ถือว่าพอให้มีความคืบหน้ามีการคืบหน้าเดินหน้าไปได้นะโอเคนะให้เข้าใจในลักษณะนี้นะสำหรับหราศาสตร์ตรงันตกเป็นในลักษณะนี้นะครับอ่ะนั่นคือสภาวะที่เกิดขึ้นตลอดหนึ่งสัปดาห์ในส่วนของหราศาสตร์นะฮะขออภัยเสียงแหบนะเพราะว่าไม่สบายช่วงนี้ฟอรอิดาเนี่ยหนาวแล้วเดี๋ยวร้อนแล้วเดี๋ยวหนาวตอนนี้เจ็บขอมากนะโอเค ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างในคอมในคลิปแล้วกันนะฮะไลน์แอดได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันแต่ว่ากำลังแก้ไขอยู่หวังว่าตอนที่คุณดูคลิปนี้แล้วเนี่ยตัวไลน์จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารัก